สวัสดีครับวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมครับหลังจากหยุดไปเพราะบอลโลกแล้วก็หยุดไปก็เพราะบอลอาเซียนด้วยก็ ไทยลีกเราก็กลับมาเตะอีกครับอีกครั้งหนึ่งนะครับมันโดยเริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าเชียงรายยูไนเต็ดลีโอเชียงรายยูไนเต็ดของเราจะเปิดสนามวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงครับ เป็นรายการที่ว่าเขาเรียกว่าดาร์บี้แมตช์ภาคเหนือ เราจะเปิดบ้านพบกับลำพูนวอร์ริเออร์ลำพูนวอร์ริเออร์นี่ก็เสริมทัพใหม่หมดเลยนะครับใหม่เลยนะครับ หลายๆตัวที่เข้าไปนี่ต้องบอกเลยว่าแกร่ง เพราะว่า จนเพื่อนๆแอบแซวว่าเป็นเชียงรายสาขาสองก็คือไม่ว่ากาม่าหรือนักเตะเราบินโลซีมาหรืออะไรปุ๊บเนี่ยชัยวัฒน์บูรานหรือประตูอะไรลูกครึ่งเยอรมันนั่นผมก็จำชื่อไม่ได้ เออเอาเป็นว่าเรามีตัวเก่าๆที่เคยประสบความสำเร็จกับเราเนี่ยไปอยู่ที่นู่นอยู่ สี่ห้า ตัวเลย ขณะที่คนก็ ทีมของเราก็เสริมทัพเข้ามานะครับแต่ที่ผมจำแม่นที่สุดก็คือโบนิยา นักเตะ ที่เคยเป็นของสุโขทัยเป็นของแบงคอกแล้วก็เป็นของท่าเรือซึ่งก็ เข้าข่ายพวกแบดบอยใจร้อนแล้วก็ เขาเรียกอีโก้สูง ก็มาเจอกับประธานของเราก็ สไตล์เดียวกันก็คงคุยกันรู้เรื่องนะครับ ตอนนี้ มีคนถามว่าแล้วฟอร์มการเล่นทั้งคู่จะเป็นไง คือตอนที่ผมจำได้คือต้นฤดูถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเราบุกไปชนะเขาหนึ่งประตูต่อศูนย์เตะที่สนามเจ็ดร้อยปี แต่แมตช์เนี้ยอ่าผมผมผม ผมต้องบอกจริงๆว่าผมไม่รู้หรอกครับว่าฟอร์มเราจะเล่นยังไงเล่นเล่นแบบไหนแต่ผมรู้ได้อยู่อย่างหนึ่งก็คือ ตัวประธานของเราโดยเฉพาะประธานท่านแล้วก็ทีมโค้ชเนี่ยคงไม่ได้ทำไอ้ฟุตบอลอะไรแตกต่างไปจากเดิมแต่ที่จะแตกต่างจากเดิมก็น่าจะเป็นเรื่อง speed บอลที่จะเร็วขึ้นหรือเปล่า เพราะว่ายังคงต้องใช้สไตล์ ตั้งรับและโต้กลับเร็วครับเพราะว่าต้องต้องบอกก่อนนะครับว่าโดยพื้นฐานของนักฟุตบอลไทยเนี่ยเราจะเล่นเกมบุกแบบเอาใจแฟนบอลแบบหนักๆเลยไม่ได้ครับเพราะว่าด้วยศักยภาพของร่างกายเนี่ยทำไม่ได้ที่จะเล่นยิ่งเล่นสไตล์ญี่ปุ่นบีบพื้นที่และเพสอยู่ตลอด เก้าสิบนาทีเลิกคิดเลยครับว่าเชียงรายเราจะทำได้รับรองครับทำไม่ได้ ถ้าบอลบอลถ้วยเตะแมตช์สองแมตช์อย่างเงี้ยแล้วไม่ต้องไปเตะแมตช์อื่นอาจจะทำได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นบอลลีกอย่างเงี้ย เลิกคิดเลยครับเราก็คงต้องใช้สไตล์ตั้งรับแล้วโต้กลับเร็วตอนนี้ผมอยากให้เพื่อนๆ เห็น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 ใจตรงโค้ชท่านตรงนี้นะครับ ให้เข้าใจไว้ก่อนเพียงแต่ว่า ผมไปดูคลิปการซ้อมที่การเข้าทำประตูแล้วกองหน้าเข้าถุม กองหน้าที่จะวิ่งเข้าไปทำประตูแล้วก็กองกลางที่เขาเรียกว่าการฝึกการเข้าทำการฝึกซ้อมอ่ะก็ไปดูหลายๆคลิปสิ่งที่เห็นก็คือว่า สปีดบอลและการจ่ายบอลเนี่ยแม่นยำขึ้นแล้วไอ้สามประสานแดนหน้าของเราไม่ว่าจะเป็นตัวโบนินยาแล้วก็ตัวจีมินแล้วก็ตัว ฟิลิปเป้อ่ะแล้วก็ก็ก็เล่นกันได้นะครับอยู่ที่ว่าถ้าสามคนนี้เข้าขากันได้ก็เมื่อไหร่ก็โอ้ทุกอย่างก็จบตอนนี้ก็ที่ผมเป็นกังวลเนี่ยนักเตะต่างชาติเนี่ยผมไม่ได้เป็นกังวลเรื่องที่เขาจะ เขาเรียกอะไรเล่นเข้ากันได้ไหมแต่ที่ผมเป็นกังวลก็คือนักเตะไทยเนี่ยแหละครับนักเตะไทยเราตอนนี้ที่ผมสังเกตดูอ่ะอย่างดูง่ายๆสุดเลย ถ้าใครดูบอลโลกแล้วถ้าใครดูตัว บอลอาเซียนแล้วก็จะเห็นอยู่สิ่งหนึ่งอ่ะ ก็คือบอลโลกเนี่ย speed การเข้าทำอ่ะเปลี่ยนไปหมดเร็วหมดเลยแต่ขณะเดียวกันบอลอาเซียนเนี่ยยัง ของไทยเนี่ยมีการทำ speed บอลในการเข้าทำสูงนะครับ สูงกว่าทุกทีมแต่ว่า มันยิงไม่เข้าเฉยๆแต่ว่าทีมในอาเซียนกลับเล่นแรงแล้วก็เล่นตุกติกอยู่ตลอดซึ่งรู้ไหมครับเพราะอะไรเพราะคนพวกนี้มันไม่มี วี เอ อาร์ พอไม่มี วี เอ อาร์ เขาก็เลยต้องใช้ทุกวิถีทางเพื่อชัยชนะฉะนั้นผมถึงชอบบอกกับ โค้ชบ้านเราแล้วก็คนบ้านเราแล้วก็แฟนบอลบ้านเราว่า ให้นักเตะเราเนี่ยเล่นอย่างถูกกติกาเล่นสุภาพเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพอย่างเดียวนึกออกไหมครับเพราะว่า วี เอ อาร์ มันจับได้คือนักเตะที่ต้องทำฟาวล์บ่อยๆนั่นเกิดจากอะไรรู้ครับหนึ่ง เขาไม่มีสมาธิในเกมและอ่านเกมไม่ได้พออ่านเกมไม่ได้เขาเขาต้องใช้ตัดสินใจด้วยการทำฟาวล์ตัดฟาวล์ทำฟาวล์ตัดฟาวล์ นักเตะถ้ามีเล่นได้อยู่แค่นี้นะครับ โค้ชท่านจำไว้เลยครับ ไม่ต้องเอามาไม่ว่าจะเป็นกองหลังกองกลางเพราะถ้าเกิดได้ใบเหลืองหรือว่าต้องเสียประโยชน์ไปเนี่ยเขาเรียกว่าใบเหลืองโง่ๆที่ผมเคยบอกหรือว่าใบแดงโง่ๆอย่างเงี้ย นักเตะพวกนี้เขาจะพัฒนาต่อไม่ได้ เข้าใจไหมครับนักเตะคนไหนที่ไม่มีสมาธิกับเกมนั่นคือนักเตะที่จะไม่สามารถก้าวและพัฒนาตัวเองไปสู่อีกระดับหนึ่งได้งั้นต่อไปเวลาเลือกซื้อนักเตะหรือเลือกอะไรเนี่ยให้ดูตรงนี้เป็นหลัก สำหรับผมเนี่ยเกมที่โม้เรื่องอื่นไปเยอะ กลับมาที่ไอตัวลำพูนวอริเออร์ผมก็บอกตรงๆเลยครับผมก็ไม่รู้หรอกครับว่า เขาเขาจะเล่นยังไงแต่โดยธรรมชาติเนี่ยอีกาม่าเนี่ยนะครับอีกาม่าวะโค้ชกาม่ารุ่นเดียวกับผมนั่นแหละแต่มันดูหน้าแก่กว่าโค้ชกาม่าเนี่ย ฟอร์มมันไม่มีอะไรนะครับบอลเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนก็ยังไงอย่างนั้น ทรงที่กาม่าใช้นี่ก็จะเป็นทรงเดียวกับที่บราซิลเคยได้แชมป์โลกเมื่อปี ที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีเป็นเจ้าภาพครับเขาเล่นทรงนั้นมาตลอด งั้นไอ้ไอ้ไอ้ไม่ว่าจะเป็นกลางแบบ รูปเพชร ข้าวหลามตัดหรืออะไรเขาเขาใช้ตรงนั้นแหละงั้นสิ่งที่มีกาม่ามีแล้วแล้วโดดเด่นตลอดไม่ว่าตอนนี้ก็จะทำบุรีรัมย์หรือว่าทำทีมไหนหรือว่าทำทีมชาติในรุ่นยูยี่สิบสามหรืออะไรเขาเล่นเหมือนเดิมหมดแล้วก็พัฒนาแท็กติกอะไรไม่ได้ไม่ได้เยอะแล้วก็ทีมกาม่าเนี่ยก็คือจะเล่นตั้งรับและโต้กลับเร็ว ซึ่งเอ่อไอ้พื้นฐานเนี่ยทั้งโค้ชท่านและกาม่าต่างคนต่างรู้แล้วว่าสองคนเนี่ยคิดยังไงและปรัชญาการทำทีมก็คล้ายกัน ตอนนี้มันจะไปวัดกันตรงไหนรู้ไหมครับ มันไปวัดกันตรงที่นักเตะสมาธิจะมีอยู่ในเกมได้ที่เท่าไหร่ผมหมายถึงนักเตะไทย และสองก็คือการจบสกอร์ ตอนนี้ผมยังเชื่อว่าการจบสกอร์ของเราดูจากการฝึกซ้อมแล้วน่าจะยังเหนือกว่า อย่างน้อยๆน่าจะมีสามแต้มยิงเม็ดเดียวแล้วปิดเกมได้ก็ดีแล้วครับแค่นี้ผมก็ถือว่าพอใจ เพื่อนๆครับใครไปดูที่สนามได้ก็ไปดูที่สนาม ใครไปดูไม่ได้ก็เฝ้าทางออนไลน์แล้วกันดูเว็บถงเว็บเถื่อนเยอะแยะไปหมดช่องทางการดูมีเยอะใครดูไม่ได้ก็พิมพ์ใน Facebook ไปเลยว่าดูบอลไทยลีกฟรีเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาเองครับ ส่วนอตอนนี้ก็มาถึงนักเตะครับ ลีโอเชียงราย fighting นักเตะครับ ใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุด กรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพ ชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงให้ประทับใจคนดูสิ่งสำคัญที่สุดครับเล่นในบ้านหรือเล่นที่ไหนผมอยากให้ชนะ เพราะนับตั้งแต่นี้ถือว่าเป็นบันไดอีกสิบห้าขั้นเราเหลืออีกสิบห้าแมตช์ถ้าสิบห้าแมตช์เนี่ยเราชนะสักสิบแมตช์แล้วที่เหลือไม่แพ้เลย โอกาสที่จะก้าวไปสู่แชมป์หรือไปเตะเอเชียแชมเปี้ยนลีกมีสูงเลยครับตอนนี้ถือเป็นบันไดขั้นแรก ถือว่าเป็นภารกิจของนักเตะถือว่าเป็นภารกิจของสโมสรถือเป็นภารกิจของแฟนบอลครับที่จะต้องตามลุ้นตามเชียร์ตั้งแต่บันไดขั้นแรกเลยครับ นั้นเนี่ยผมมั่นใจครับผมสามารถเอาหำ หำใครดี เป็นประกันเนี่ยหำประธานเป็นประกันเลยครับบายเจอกันที่สนามครับ หกโมงนะวันอาทิตย์ ยี่สิบสองมกราคมเจอกันครับ